อ้าวดีไซน์หันกลับมาได้ ดีไซน์กินหรือว่าไม่กิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีไซน์ข้าวหอมใบตองนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะแม่มี challenge มาให้สามคนนี้เล่นอีกแล้วนะคะ ทุกคนนั่นก็คือนี่เลย challenge กินไม่กินนะคะ ทุกคนอ่ะก็คือแม่จะมีของมาให้เนาะแล้วก็ให้เลือกนะว่าจะกินหรือไม่กินก่อนอื่นสามคนนี้มาโอลาโอก่อนว่าใครจะได้เบอร์หนึ่งอะใครจะได้คนแรกคนสองคนที่สาม โอน้อยออกคนแรกคนที่หนึ่งนะ
เฮ้ย
<laughs> ใครจะได้เล่นก่อนนะ ใครเล่นก่อน
หนู
ดีไซน์เล่นก่อน เบอร์หนึ่งต่อไปใบตองเบอร์สองก็หอมเบอร์สามมายืนต่อแถวเลยตามลำดับ
อุ้ยสูงไปต่ำเลยอะ
<laughs> เออใช่ โอเค ดีไซน์คนแรกนะ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเลือกไม่กินก็แล้วไปเราก็ไปต่อแถวไปต่อแถวต่อนะ ถ้าถ้าเลือกไม่กินนะ แต่ถ้าเราเลือกกินก็คือต้องกินให้กล้องดูเลยนะ โอเคไหมอ่ะ อันแรกดีไซน์คนแรกดีไซน์หันหันหลังไปก่อนห้ามแอบดูนะ เพื่อนห้ามบอกนะว่าแม่ใส่อะไรนะ ดีไซน์หันมาได้ ดีไซน์เลือกอะไรคะ กินหรือไม่กิน
กิน
กิน โอเค กินเลย
เป็นของที่ไม่ชอบ
เฮ้ยแตงโม แตงโม แตงโม แตงโมกินได้ แตงโมอร่อยหวานเย็นชื่นใจ เดี๋ยวจะกินหนึ่งชิ้นไปเลยก็ได้อะกินเสร็จแล้วไปต่อแถวข้างหลังระวังหก
งอมงอม
<laughs>
ไม่เคยเห็น
โอเคอ่ะคนที่สองใบตองนะ ใบตองกินหรือว่าไม่กิน
กิน
กิน กินอีกแล้วทุกคนกินอีกแล้ว กินเลย มะม่วงอร่อยอร่อย
ขอกินหมดเลยได้ไหม
ได้อ่ะกินให้กล้องดูหนึ่งหนึ่งคำก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อแถว ที่เหลือเดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวที่เหลือไปวางไว้บนโต๊ะก็ได้
เอา
โอ้โห เป็นไง เปรี้ยวไหมคะ
ไม่ใส่พริก หวาน
หวานเนาะโอเค มาต่อแถวต่อแถวคนต่อไปข้าวหอมกำลังหันห้ามแอบดูนะ
ถ้าใคร
อ่า คนที่สามข้าวหอมข้าวหอมหันมาได้ค่ะ ข้าวหอมกินหรือว่าไม่กิน
กิน
กินอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่ กินอีกแล้วทุกคนกินหมดเลย นี่อ่ะกินอันไหนก็ได้หนึ่งอัน
เอารสอะไรดี
โอ้ทำไมกินกันหมดเลยไม่มี คือมันไม่มีอันไหนที่ไม่น่ากินเลยเหรอ
ไม่มี มีอันนี้อย่างเดียวที่ไม่น่ากิน
<laughs> เอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนมันเป็นอะไรคะ
อะไรอะไรอ่ะ
เยลลี่อุ้ยเยลลี่น่ากิน
เยลลี่
คือแม่ซื้อสุ่มๆมานะทุกคนอร่อยไหมคะข้าวหอม อร่อยด้วย
ถ้าแช่เย็นน่าจะ
โอเค ไปต่อแถว
อยากกิน
ดีไซน์ต่อมา ดีไซน์หันหลังกลับไป อ่า ดีไซน์หันกลับมาได้ ดีไซน์กินหรือว่าไม่กิน
กิน
กินอีกละ แดง อ้าวเจาะกินเลย อะไรกินกันหมดเลยไม่มีใครไม่กินอันไหนเลยเหรอ อ่ะดีไซน์เป็นน้ำส้มโอ้โหนี่ดีไซน์ได้กินของโปรดเลยนะน้ำส้มอ่ะมา คนต่อไป เข้าแถวเข้าแถวกินกันใหญ่เลย <laughs> กินกันใหญ่เลย ต่อไปใบตองหันหลังกลับหันหลังกลับไป ว้าวว้าวว้าวใบตองหันหลังกลับมาได้ ใบตองหันหลังกลับมาได้ เฮ้ยแอบดูของกินหรือว่าไม่กิน กินไหม
กิน อืม
กินไม่กิน
กิน
กินอีกแล้ว กินอีกแล้วไป
ของโปรด
แกกินเลยกินทุกอย่างไม่มีใครไม่กินอะไรเลยนะทุกคนแกะสับปะรดให้กินก่อนได้แกะสับปะรดกินให้ดูก่อน นี่นะคะใบตองได้สับปะร
อุ้ย ท่วมไปแล้ว
ดโอ้โหอ่ะกินโชว์เป็นไงหวานไหม
หวานมาก
ว้าวอ่ะคนต่อไปใครเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวห้ามแอบดู คนต่อไปข้าวหอมอ่ะข้าวหอมหันหลังกลับไป อันนี้นะข้าวหอมข้าวหอมกินหรือว่าไม่กินหันมาได้กินไหมคะ
กิน
กินอีกแล้ว <laughs> ทำไมไม่มีอันนี้อ่ะมันคืออันนี้ทาโร่ กินอีกแล้วไม่มีใครไม่กินเลยอ่ะ แกะเลยแกะเลยแกะเลย อะไรกินหมดเลยแล้วก็กินกันตุยตุยตุย
มีแต่ของอร่อยเลยกินหมดเลย
<laughs> หิวเหรอหิวเหรอ ฮะ ใบตองเคี้ยวตุยตุยตุยเลยอร่อยเหรอ
กินไม่หยุด
ฮะเออใบตองกินไม่หยุดเลยเนาะ อร่อยอ่ะมะม่วงอ่ะ นี่ข้าวหอมกินแล้วมันคือทาโร่ม้วนนะทุกคนแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมก่อนคนต่อไปคนต่อไปเข้ามาเร็ว ต่อไปตาดีไซน์อีกแล้วนะคะทุกคนมาดีไซน์หันมา กินหรือว่าไม่กิน
กิน
กินอีกละ โอ้โห ทำไมเลือกกินกันหมดเลยอะฮะน้ำแด
ว่าแล้ว
ง แกกินเลย เผ็ดหรือเปล่าเผ็ดหรือเปล่าเฮ้ยรอบนี้แบบว่ามันอาจจะชิลไปคือแบบว่ามันมีแต่ของที่แบบกินได้หมดเลยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าแม่เจ้าของที่แบบว่าเผ็ดบ้างขมบ้างอะไรบ้างดีกว่า
แกะไม่ได้
อ่ะกินสิ เออดูก่อนดูก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับออกมาให้ดูหน่อย จับออกมาให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงยังไง
เก็บไม่ได้อ่ะ
ไหนดีไซน์อ๋อเป็นวงๆแบบนี้กินดิเผ็ดไหมคะ
แหลม
ไม่เผ็ดด้วยอร่อยอีกโอ้โหโอเคอ่ะคนต่อไปคนต่อไปใคร ใบตองหันหลังกลับ
แล้ว
โอเคใบตองหันหลังมาได้กินหรือไม่กิน
กิน
กินอีกแล้ว เอาไปเลย
ไม่ของโปรด
ช็อกโกแลตแกะกินเลยหนึ่งอันไหนเอามาให้ดูด้วยมันเป็นยังไง
แบบนี้ อุ้ยมันเหมือนเห็ดหอมมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเออ เฮ้ยมันทำไมดำอย่างนั้นดำมาก ดีไซน์กินใบตองลองกัดครึ่งหนึ่งดิมันทำไมดำขนาดนั้น
เหมือนเห็ดหอม
มันเป็นช็อกโกแลตเหรอข้างในเป็นอะไร
อืมเหมือน
ขนมปังอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นะทุกคน อร่อยไหม
อร่อยเหมือนเห็ดหอมมาก
<laughs> อ่าคนต่อไปข้าวหอมหันหลังกลับโอ้โหแม่ว่านะคงจะกินหมดอ่ะคงไม่มีใครไม่กินอ่ะ ข้าวหอมหันหลังมาได้ กินไหมกินไม่กิน
กิน
กินกินหมดอ่ะ <laughs> โอเค
เพราะมันอร่อยหมดเลย
อ่ะเอาไปกินอันไหนก็ได้ ไหนชิมดิแกะออกมาดิ
ทำไมมันเหมือน เหมือนขี้มาก
แกะด้วยให้
เหมือนอึมาก
เออให้ข้าวหอมกินในนี้แหละแกะออกมาสิมันคืออะไร
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยมันมันคืออะไรมันคือองุ่น
เหมือน เหมือนอึมาก
ไม่อะเคยกินแล้วไม่อร่อย
จริงเหรออันเนี้ยเหรอ มันเป็นอะไรองุ่นปะไม่ใช่เหรอ อ่ะข้าวหอมกินสีส้มเป็นไงสีส้ม
เหนียวและหวานมาก
อร่อยไหมยาแก้ไอรสส้ม
เหมือนเดะเลย
เยลลี่ส้มโอเคอ่ะใครอีกใครอีก จะหมดแล้วจะหมดแล้วดีไซน์โอเคมา อ๋อเหลือสามอย่าง อ่ะหันหลังกลับไปหมดเลยเดี๋ยวแม่จะให้เลือกให้ดีไซน์เลือกคนแรกนะ มันเหลืออย่างสามอย่างสุดท้ายนะทุกคนอ่ะอันนี้เบอร์หนึ่งนะอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สามนะ ดีไซน์เลือกเบอร์อะไรมีหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เลือกเบอร์อะไรเลือกเบอร์อะไร ดีไซน์เลือกเบอร์อะไร เดี๋ยวสิมีแค่หนึ่งสองสามเอง เลือกมาหนึ่งเบอร์
เบอร์ สาม
สามเอาไป นี่อ่ะ เดี๋ยวแกะ
อยากได้บัฟเฟิลอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยอร่อย
ต่อไปใครใบตองใบตองเอาหนึ่งหรือสอง
สอง
สองเอาไป นี่ <laughs> บัฟฟันข้าวหอมนี่มากระลอง
อยากได้
โอเคอ่ะแกะเลย
อยากได้มากระลองอ่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยดีไซน์ก็แกะเลยอันใดอันหนึ่งข้าวหอมก็แกะเลย กินเลย
มันต้องเป็นอันนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> คนอยากได้ไม่ได้คนไม่อยากได้ดันได้ ไหนดีไซน์เป็นอะไรคะอันเนี้ย เยลลี่ใช่ไหมบีบมาอ๋อบีบเป็นสีใสอะดีไซน์ ไหนเป็นสีอะไรนะมองไม่ทันเห็นเลยหนูบีบให้แม่ดูหน่อยจิอ๋อเป็นสีใสทุกคนแต่ว่าหน้าซองมันเป็นรสสตรอเบอรี่เนาะอร่อยเหรอคะ โอ้โหอ่ะของข้าวหอมล่ะ มากะลอง
เพราะว่า เขียวมะม่วง
หอมไหมข้าวหอมดมก่อนหอมไหม หอมน่ากินเนาะมากะลองอ่ะ นี่นะทุกคนวันนี้นะแม่ก็มี challenge กินหรือไม่กินมาให้เด็กๆเล่นกันนะทุกคน
กินหมดเลย
แต่ว่าใช่กินกันหมดเลยไม่มีอันไหนไม่กินเลยเพราะฉะนั้นรอบหน้านะแม่จะเอาของขมของเผ็ดมานะจะได้แบบว่าโหดๆกว่านี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันแล้วเนาะเย็นแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ข้าวหอมใบตองบ๊ายบา
กินไหม
ย